ครับ หลังจากที่เราทำสปริงเกอร์เสร็จแล้วเนี่ยปัญหามันก็เกิดว่า ไอ้เจ้าสปริงเกอร์ตัวที่อยู่ใกล้กับปั๊มน้ำเนี่ยน้ำมันจะแรงมาก ไอ้ส่วนตัวที่อยู่ไกลๆฝั่งโน้นน่ะ น้ำมันก็จะ ไหลน้อยและลดหลั่นกันไป ทำให้ อันที่อยู่ไกลสุดอ่ะไม่มีน้ำไปถึงนะ ทีนี้ผมก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะจะต้องเอาวาล์วน้ำ มาใส่ไว้ที่จริงน่าจะใส่ไว้ทั้งหมดอะล่ะคือเราจะสามารถควบคุมได้ว่าจะเปิดตรงไหนปิดตรงไหนไง แต่คราวนี้ผมสั่งมาแค่สิบตัวก็จะใส่ชุดแรกๆต้นๆก่อนก็จะเป็นแบ่งเป็นช่วงด้านหน้าและด้านหลังนะครับ อาจจะทำให้ลดแรงดันฝั่งด้านหลังเพื่อจะให้แรงดันเหลือพอไปด้านหน้า หรือไม่ถ้ายังไม่พออีกก็อาจจะใช้วิธีการเปิดสลับกันนะเราจะปิดด้านหลังและเปิดด้านหน้า เวลาเราเปิดด้านหลังปั๊บด้านหน้าก็จะมาน้ำไม่ไหลใช่ไหม พอด้านหลังพอแล้วเราก็จะปิดวาล์วมันพอปิดวาล์วเนี่ยน้ำก็จะไปด้านหน้าแทน อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะที่ใช้แก้ปัญหา วาล์วนี้ก็ตัวมันเท่าไหร่นะสวมเข้ากับขนาด ท่อ พี อี ขนาด สิบหก มิลได้พอดีนะครับ สั่งมาจากออนไลน์อีกเช่นกันง่ายดีครับเดี๋ยวนี้อุปกรณ์มาง่ายราคาถูกเอามาดูกัน เริ่มแรกก็จะตัดนะครับหลังจากนั้นผมก็ใส่วาล์วนี้แทนเข้าไป ในจุดนี้แล้วก็จะใช้ลวดผูกทั้งสองฝั่ง แค่นี้เราก็สามารถควบคุมได้แล้ว มีวาล์วน้ำที่จะควบคุมแล้วเราก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นวาล์วน้ำที่สามารถ ควบคุมได้ปิดได้ หรือปรับให้มัน มีความแรงหรือเบาของ น้ำได้นะฮะ เราทำอย่างนี้ไปทุก ทุกกิ่งเลย หญ้าสูงมากเลยอ่ะ มันได้น้ำฝนนะช่วงนี้ เดี๋ยวต้องถึงเวลาที่จะตัด หญ้าอีกแล้วนะครับ ฝนตกหลายวันนะน้ำในบ่อเลย ขึ้นมาพอสมควรจากปกตินี่มันลึกมากเลยนะ ถ้ามีน้ำระดับนี้ตลอดทั้งปีน่าจะดีมากๆเลยนะครับก็มีน้ำพอใช้ เราเห็นแล้วว่าฤดูแล้งเนี่ยแทบจะไม่ไม่พอนะ แต่นี้ช่วงนี้เข้าหน้าฝนนะน้ำเยอะอาจจะต้องหาที่กักเก็บไปใช้ในยามแล้งสูบขึ้นมาใส่แท้งกันนะไม่ยังไม่มีแท้งกันนะครับ น่าจะมีสักตัวนะ วันนี้มา เอาเครื่องตัดหญ้ามาเช็คฮะ ปรากฏว่าคาร์บูเรเตอร์อีกแล้ว คาร์บูเรเตอร์ตันนะครับ แล้วก็ปะเก็นคาร์บูเรเตอร์เริ่มเจ๊ง ก็เลยต้องทำทั้งสองอย่างคือ เอ่อเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนประเก็นกับล้างคาร์บูเรเตอร์ เครื่องก็กลับมาทำงานใช้งานได้ ค่อนข้างจะเห็นเลยนะว่าเวลาเราใช้งานพวกเครื่องจักรหรือเครื่องอะไรเนี้ย ในสวนในไร่เนี่ย พวกเศษดินเศษ หินต่างๆเนี่ยมันเข้าไปอุด ทางเดินน้ำมันนะนะมันทำให้มีปัญหา ให้คาร์บูเรเตอร์มีปัญหาทำให้ เครื่องจักรที่ใช้น้ำมันพวกนี้มันทำงานได้ไม่ดีนะครับ ต้องระวังดีๆน้ำมันที่เชื้อเพลิงที่เราผสมเข้าไปในถังเนี่ยต้องสะอาดแล้วก็ ไม่มีพวก สิ่งสกปรกนะครับ เพราะมันทำให้ เครื่องเสียหายได้นะครับ ก็อย่างว่านะครับ เรียนรู้ไปใช้งานไป <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปตัดหญ้ากันต่อ โอ้โห